ศาสตราจารย์ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน Startup and Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ ไซต์ สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมแสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อการขับเคลื่อนและเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม บี ซี จี Deep Tech โดยระบุว่าการพัฒนาระบบเศรษฐกิจโดยยึดหลัก บี ซี จี โมเดล ควบคู่กับการพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยเฉพาะเทคโนโลยีเชิงลึก จะนำไปสู่เป้าหมายในการพัฒนาเศรษฐกิจและประเทศอย่างยั่งยืนเป็นรูปธรรม ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กันยายน ผ่านเว็บไซต์ ไซต์ ดอท เอ็น ไอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ศาสตราจารย์ดรอเนกยังกล่าวว่าการจัดงานไซต์ สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้ ถือเป็นงานที่จะสร้างความตระหนักรู้ เป็นวิธีแลกเปลี่ยนข้อมูลสำหรับทุกคน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ผู้ประกอบการ นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งทุกคนจะได้มาเปิดโลกแห่งนวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีเชิงลึก ที่ปัจจุบันสามารถส่งผ่านนวัตกรรมข้ามซีกโลก ถึงมือผู้ใช้ได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสเห็นผลิตภัณฑ์ และบริการที่เกิดจากการใช้เทคโนโลยีเชิงลึก มาพัฒนาโดยนวัตกร และเหล่าสตาร์ทอัพของคนไทย
ถือโอกาสนี้ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ทำงานให้แก่บ้านเมืองนะครับ จะเป็นรูปของนวัตกรรม Deep Tech เหตุการณ์โควิดเนี่ยมันให้สัญญาณนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะดีดตัวเองออกจากการเป็นประเทศรายได้ปานกลางนะครับไปสู่ประเทศรายได้สูงนะครับด้วยเทคโนโลยีด้วยวิทยาศาสตร์ด้วยวิจัยด้วยนวัตกรรมนะครับ
ด้านดรพันอาจชัยรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ เอ็น ไอ เอ กล่าวว่าในช่วงเกือบ สอง ปีที่ผ่านมา ทั่วโลกต้องเผชิญกับวิกฤตและการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่ส่งผลกระทบต่อวิถีการดำเนินชีวิต สังคมและเศรษฐกิจ แต่ในวิกฤตนั้นทำให้มองเห็นความท้าทายที่จะสร้างให้เกิดโอกาสใหม่ๆให้กับประเทศไทย นวัตกรรมและเทคโนโลยีจึงเป็นเสมือนตัวช่วยที่สำคัญและอาจจะเป็นทางรอดของหลายประเทศในเวลานี้ โดยเฉพาะการรับมือกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมคลื่นลูกที่สี่ ระบบเศรษฐกิจของโลกกำลังขับเคลื่อนด้วยข้อมูล
การจัดงานไซต์ สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ก็เช่นกัน มันเป็นความตั้งใจที่เราต้องการสร้างเวทีขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนวัตกรรมไทย และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับคนไทย เพื่อนำไปต่อยอดขยายผลในโอกาสในมิติต่างๆ เราจึงรวมตัวกันจัดงานชื่อว่า Startup Thailand and Innovation Thailand Expo เข้ามาด้วยกัน จากสองงานกลายไปเป็นหนึ่งงาน ภายใต้ชื่อใหม่ที่ชื่อว่า Site สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ Startup and Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง
การจัดงานไซต์ สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่ต้องการสร้างเวทีแสดงศักยภาพของนวัตกรรมไทย และสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ตอบโจทย์ความท้าทายให้กับคนไทย และสามารถนำไปต่อยอด หรือขยายผลเป็นโอกาสในมิติต่างๆ ให้มากขึ้น โดยในปีนี้ได้รวมการจัดงาน สอง งานยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ได้แก่ Startup Thailand และ Innovation Thailand Expo เข้าด้วยกัน ภายใต้แนวคิด Deep Tech Rising the Next Frontier of Innovation ที่มุ่งเน้นการถ่ายทอดแนวทางการส่งเสริม พัฒนา และสร้างโอกาสการเติบโตในเทคโนโลยีเชิงลึก หรือ Deep Tech ซึ่ง เอ็น ไอ เอ เป็นหน่วยงานหลักที่ได้ริเริ่ม และส่งเสริมสตาร์ทอัพในกลุ่มนี้มาอย่างต่อเนื่อง และเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยีเชิงลึกนี้ จะเป็นอาวุธสำคัญในการต่อยอดนวัตกรรม และเทคโนโลยีอื่น ๆ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวสู่โลกอนาคต ได้อย่างทัดเทียมประเทศชั้นนำของโลก